มันราคาตลาดทั่วไปอ่ะง่ายๆอะ
<laughs> มันเหมือนร้านมือสองทั่วไปนะฮะ อันนี้เราก็จะเข้าที่พักแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วไปเจอกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึง
ตลาด
มิตรภาพชายแดนนะฮะ แล้วก็วันนี้เรามีเล่นที่อารันนะครับ
<coughs> อลัน
อารันอารันบุรี
แฮทำไมต้องมีบุรี
เออมันใกล้ๆบุรีรัมย์
เออใช่เหรออลันนี่เขาเป็นนักร้องนะครับ
เฮ้ยอารันอะไรวะ
อลันอันวา
แล้วก็มาตลาดโรงเกลือนะครับ เป็นตลาดที่
ขายเกลือ
ขายเกลือนะครับ เกลือสินเทาเกลือมีทุกอย่างนะครับ เราจะมาหาซื้อของถูกนะ เมื่อกี้ถามถามถามลุงอยู่ร้าน
เขาเขาอะไร
เขาบอกว่าถามแกว่ารองเท้านี่แพงไหมแกบอกว่า สตาร์ทที่สิบบาท
เฮ้ย
แต่สุดท้ายผมผมก็ไม่รู้ราคารองเท้าอยู่ดีเพราะว่าแกบอกว่า
คืออะไรมันคืออะไร
แกบอกว่าสตาร์ทสตาร์ทสิบบาทไงแต่รองรองเท้าไม่รู้ ก็จะเป็นเพลง เพลงเพื่อนบ้านนะฮะ รู้สึกว่าร้านจะทยอยปิดไปหมดแล้วนะฮะก็ตอนนี้มันห้าโมงเย็นแล้ว ก็จะเหลือบางร้านนะฮะ เดี๋ยวเราเจอคุณศิลป์ข้างหน้านะคุณศิลป์เป็น
แกนำ
แกนนำนะครับของเก่าเขาชอบ ศิลป์ไหนยังศิลป์
แล้วแต่คู่ไหมครับ อะไรตะกู้คู่สามร้อยห้าสิบสามร้อย
สามร้อยห้าสิบสามร้อยนะฮะ ตอนแรกนึกว่าเตะตะกร้อนะ เหมือนลูกแบดนะฮะ น่าจะเตะยาก นี่นะฮะ ผมว่ามันเตะตะกร้อเตะยากอยู่เลย
โอ้ยยากครับ
ฝีมือนะฮะฝีมือ เขามันเป็นกีฬาอะไรครับเนี่ย
กีฬาของเอ่อประเทศเอ่อ กัมพูชาครับ
เตะเขาเรียกว่าเตะเตะมินตัน
ครับ
เหมือนตะกร้อผสมแบด อ่ะ ตามคุณศิลป์ไปนะ อันนี้เราก็ มีเวลาถึง หกโมงครึ่งนะฮะ เหมือนกันมีไหมครับ เหมือนกันมี
อย่าไลน์เนี่ย
ไม่มีไม่เป็นไร
แป๊บนึงนะ
ครับ ไอ้อันนั้นเขาเขาเรียกอะไรนะที่เตะ
อะไรนะคะ
ที่เขาออกกำลังกายนะ
แต่เออนี่เหรอ
ที่เป็นลูก
เป็นอ๋ออันนั้นเขา เรียกอะไรเนี่ย อันนั้นเขาเหมือนเออเนี่ย
คล้ายๆตะกร้อ
ใช่อันนั้นอ่ะ
แต่มันเหมือนเหมือนลูกแบดลูกแบดผสมแล้วก็เตะมันตะกร้อเขาเรียกมีชื่อเรียกไหม
ใช่ ใช่ ค่ะ
ตะกี้
ก็มีอยู่ มีชื่อเขาอยู่แต่หนู
เขาเรียกตะกี้
ภาษา
คล้ายๆตะกร้อ
ไทยไม่เป็นอ่ะ
เอาเป็นภาษา
ภาษาเขมรอ่ะ
ภาษาเขมรว่าไง
เขาเรียกว่าตอดไส้
ตอดไส้
จ้า
อ๋อเป็น
ตอดไส้
เป็นกีฬาของกัมพูชา
ใช่
ตอดไส้
ออกกำลังกาย
เรามาค่ำไปนะครับมันจะหกตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะฮะ ได้ถุงเท้าติดมือกลับไปนะครับ ถุงเท้าชาแนลครับแพ็คละร้อยสิบคู่ เรากำลัง
ต้องถามมึง
กลับ
ต้องถามมันก็ได้
กลับรถนะฮะ กลับไปรถ เดี๋ยวรอพี่มอสถาม รองเท้านะฮะ ได้รองเท้าหนึ่งคู่นะฮะ ครับ
รุ่นนี้นะฮะเจ้าของแท้ก็จะประมาณ เกือบหมื่นนะรุ่นนี้
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
ยังพอไม่รู้ราคาเป็นรองเท้าผู้หญิงแต่ก็สวยครับอยากใส่
ก็ฝากซื้อฝากแฟนก็ได้นะครับ
ไม่มีแฟน
สามร้อยห้าเอาไหมครับ
ไม่มีแฟนครับ
แล้วเราพูดไหน
คู่นี้ได้ครับ
โอ้เข้าหน้าเข้าหน้าหมดเลย น้องโอนได้ไหมครับ โอนได้นะฮะ อันนี้มือมือมือหนึ่งใช่ไหม
มือหนึ่ง
มือหนึ่งเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมไปซื้อมือสองมา สี่ร้อย งงอยู่นะ
มันก็ อันนี้มันก็สวยนะฮะแต่ว่ามันจะมาเสียตรงที่พื้น
เสียตรงพื้นนะฮะ งานไม่ละเอียด
ใช่ครับ แต่ด้านนอกนี่เหมือนเหมือนกับทุกอย่างเลยครับ
เป๊ะ
เห็นไหมครับ ดูนะ
อันนี้อะไรฮะ
นี่ครับ
ตรงนี้
ใช่ครับแล้วกับพื้นนะครับ
ก็พื้นนะ
นี่ครับ งานไม่เนียนเท่าไหร่
แล้วหน้าแล้วครับ
หน้าก็ไม่ค่อยเนียน แต่ก็สวยอยู่ครับแต่ว่า
แล้วสรุปนี่เอาไหมครับ
ไม่เอา
สรุปแล้ว ไม่มีใครอ่าน เลือกตั้งนาน กำลังกลับนะครับ ก็ได้รองเท้าไปหนึ่งคู่นะครับ สี่ร้อยมือสองแล้วก็ ถุงเท้า สิบคู่ร้อย ค่ารองเท้า
นี่เริ่มต้นที่สิบบาท เห็นแล้ว เข็มขัด
มีเข็มขัดนะครับสิบบาท ก็ถ้าใครเคยมาก็แนะนำได้นะฮะ ว่าต้องซื้อยังไงถึงจะถูกพวกรองเท้านะฮะ
ที่มันมันราคาตลาดทั่วไปอ่ะง่ายๆอ่ะ
มันเหมือน ร้านมือสองทั่วไปนะครับ อันนี้เราก็จะเข้าที่พักแล้วนะครับถึงเวลาแล้วไปเจอกัน นี่นะฮะ
โอ้คุณทำไง
คู่คู่ที่ได้มานะเป็นแบรนด์ สีแดงนะ ไม่รู้หนึ่งหรือสองนะ
เออมันเบิ่งจั่งใดเป็นของแท้วะ
แต่ว่าน่าจะมือสองนะเพราะว่าตรงนี้
มือสองมือสอง
หลุดแล้ว
อ่ามือสอง
แต่ของแท้ปลอมนี่ดูยังไงต้องไป ดูในเน็ตก่อนนะครับ
ป้ายหรือเปล่า
ดูป้ายผลิตหรือเปล่าดูป้ายนะ Made in Indonesia งานดีกว่าครูนั่นเลย
มันบ่ได้ซ่อมมั้ง แต่มือสองมาอันก็กาวเยื่อมเต็มอยู่
เนี่ยนะเอาเบิ้ง
เออกาว โอเคงานดี
งานดีแค่เขาไปใส่เหยียบขี่ม้ามาหรือเปล่า
พวกนี้ไม่ได้ซ่อมครับไม่ได้ผ่านการซ่อม
นะทำไมไม่ซ่อมครับ
พัดลมมันเจ อะไรวะนี่
ไม่มีเงินยางหาอยู่
โอเคครับคู่นี้ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
confirm ว่า
ปลอม
ของแท้นะครับ
ของแท้นะ
ใช่ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่แน่นอนไม่แน่ใจ
ต้องมานั่น
ก็ถือว่าไม่ได้ผ่านการซ่อมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องแวนนะฮะน้องสินนี่ของเรา
ผู้เชี่ยวชาญเรามาแล้วนะฮะเอาดูดูดูหนะครับอันนี้แท้หรือปลอม
แท้ครับแท้
แท้ แท้เลยจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองฮะ
เป็นมือสองครับ
มือสองได้ได้จากไหน
ได้มาจาก คนตายเลย
ถอด
ต้องต้องตองคนตาย
รองเท้าก็ตายนะครับถอดจากขาเลยนะ
ต่อจากการ
อันนี้โดนโดนอะไรตายฮะ
น่าจะโดนระเบิด
<laughs> แถวใจเดือนอันนี้ก็ก็ถอดจากศพเลยนะครับนี่
ได้มาจาก ได้มาจากขา
ตอนแรกจะน่าจะเป็นสีสีขาวสีเหลืองนะ <laughs> โดนโดนเลือดนานก็แดงไปเลยทุย แล้วเขาก็มาดาว
สลางคนเดียวเลย
นี่นะฮะ